สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่การเจาะลึกเรื่องราวจากข้อมูลที่เราได้รวบรวมมานะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องของโปรดของใครหลาย ๆ คนเลย ช็อกโกแลตนี่เองครับ
สวัสดีค่ะ ใช่เลยค่ะ ช็อกโกแลตนี่เป็นอะไรที่แบบอยู่คู่กับเรามานานนะคะ
ใช่ครับ แต่เชื่อไหมครับว่าเบื้องหลังความอร่อยที่เราคุ้นๆกันเนี่ยเอ่อมีเรื่องที่คาดไม่ถึงซ่อนอยู่เยอะเลย
จริงค่ะ พอได้ลงไปดูข้อมูลแล้วเนี่ย พบว่ามันมีอะไรมากกว่าแค่ของหวานนะคะ
วันนี้เราจะมาดูกันตั้งแต่เอ่อจุดกำเนิดเลย ที่แบบว่าไม่ใช่ของหวานด้วยซ้ำแล้วก็เรื่องที่ว่าเคยใช้เป็นเงิน
โห ใช้เป็นเงินเลยเหรอคะ
ครับผมแล้วก็ข้อสงสัยยอดฮิตเรื่องไวท์ช็อกโกแลตตกลงมันใช่ช็อกโกแลตจริงหรือเปล่า
เอาประเด็นนี้ก็น่าสนใจค่ะ
รวมไปถึงคำเตือนสำคัญมาก ๆสำหรับคนเลี้ยงสัตว์เลี้ยง แล้วก็ปิดท้ายด้วยที่มาแบบบังเอิญเอิญของขนมสุดฮิตอย่างคุกกี้ช็อกโกแลตชิพ
ค่ะ เรียกว่าครบเครื่องเลยนะคะเนี่ย การได้รู้เรื่องพวกนี้อาจจะทำให้เรามองช็อกโกแลตเปลี่ยนไปจากเดิมก็ได้นะคะ ลองมาฟังกันดูค่ะ
มาเริ่มกันที่เรื่องแรกเลย ต้นกำเนิด คือถ้าเราย้อนไปดูข้อมูลจากสมัยอารยธรรมมายาหรือว่าแอซเท็กเนี่ยช็อกโกแลตยุคนั้นไม่ใช่แบบแท่งหรือแบบที่เรากินกันทุกวันนี้เลยครับ
อ๋อ ทราบมาเหมือนกันค่ะว่า ตอนนั้นเป็นเครื่องดื่มใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ เป็นเครื่องดื่มที่ทำจากเมล็ดโกโก้บด แต่ส่วนผสมนี่สิครับที่น่าทึ่ง คือเขาใส่พริกลงไปด้วย
พริกเหรอคะ โห รสชาติจะเป็นยังไงคะเนี่ย
ครับผมพริกแล้วก็มีเครื่องเทศอื่น ๆ อีก รสชาติก็จะออกขมๆ เผ็ด ๆ หน่อย ไม่หวานเลยนะครับ
อืม ที่เป็นแบบนั้นก็เพราะว่าบริบทการดื่มมันต่างจากปัจจุบันค่ะ คือมันไม่ได้เป็นเครื่องดื่มสำหรับทุกคน ไม่ใช่ของหวานทานเล่น แต่มันเป็นเครื่องดื่มที่ให้พลังงาน แล้วก็เอ่อมีสถานะพิเศษหน่อยสำหรับพวกชนชั้นสูง นักรบ หรือว่าใช้ในพิธีกรรมสำคัญสำคัญค่ะ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ คือเน้นเรื่องพลังงาน เรื่องความเข้มข้นมากกว่าความหวาน
ใช่ค่ะ รสชาติซับซ้อนแบบนั้นเลยเป็นที่ต้องการ ต่างจากปัจจุบันที่เราจะเน้นหวานหวานนุ่มๆกันมากกว่า
น่าสนใจมากครับ จากเครื่องดื่มมาสู่เรื่องเศรษฐกิจบ้าง ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าเมล็ดโกโก้เนี่ยเคยถูกใช้เป็นเหมือนเงินจริง
ในแถบอารยธรรมเมโสอเมริกาสมัยก่อนนะคะ
ๆใช่ครับ มีบันทึกไว้เลยว่าใช้ซื้อของแลกเปลี่ยนกัน อย่างเช่นเอ่อไก่งวงตัวหนึ่งราคาประมาณ ร้อย เมล็ดโกโก้
โอ้โห เยอะเหมือนกันนะคะ
หรือถ้าเป็นของเล็กๆ น้อยๆ อย่างมะเขือเทศลูกหนึ่งก็อาจจะแค่หนึ่งเมล็ดอะไรแบบนี้ครับ
แสดงว่าเมล็ดโกโก้ต้องมีค่ามากๆเลยนะคะ ในตอนนั้นอาจจะเพราะว่าหายากหรือว่ามีความสำคัญทางวัฒนธรรมมากๆ เป็นเหมือนเศรษฐกิจที่กินได้จริงๆอะค่ะ คือถ้าเทียบกับปัจจุบันนี่เหมือนเรากำลังกินเงินของคนสมัยก่อนอยู่เลยนะคะเนี่ย
เปรียบเทียบได้เห็นภาพเลยครับพอพูดถึงส่วนผสมต่างๆของช็อกโกแลต ก็มีอีกเรื่องที่คนเถียงกันบ่อยมากในยุคนี้ ไวท์ช็อกโกแลตนี่แหละครับ ตกลงมันใช่ช็อกโกแลตจริงไหม
อ๋อ คำถามยอดฮิตเลยค่ะ
เพราะว่าจุดสำคัญมันอยู่ที่ไวท์ช็อกโกแลตเนี่ยมันไม่มีสิ่งที่เรียกว่าเนื้อโกโก้ หรือ cocoa solids ที่ให้สีน้ำตาลกับรสช็อกโกแลตเข้มๆเลย
ไขมันโกโก้ หรือ cocoa butter แล้วก็มีนม มีน้ำตาล มีวานิลา คือในทางเทคนิคถ้าเรายึดตามนิยามว่าช็อกโกแลตต้องมีเนื้อโกโก้ ไวท์ช็อกโกแลตก็อาจจะไม่ใช่ช็อกโกแลตแท้
อืม ครับ
แต่ในมุมของผู้บริโภคหรือในตลาดขนมทั่วไป รสชาติหวานๆมันๆของมันก็เป็นที่ยอมรับ แล้วก็มีเอกลักษณ์ของตัวเองไปแล้วค่ะ
ก็ถือว่าเป็นผลิตภัณฑ์จากโกโก้ชนิดหนึ่ง แต่ไม่ใช่ช็อกโกแลตตามนิยามเข้มๆ ว่างั้นเถอะนะครับ
ประมาณนั้นเลยค่ะ
ทีนี้ไม่ว่าจะเป็นช็อกโกแลตแบบไหนก็ตาม มีเรื่องสำคัญมากๆที่ต้องย้ำเตือนกันโดยเฉพาะคนที่บ้านมีน้องหมาน้องแมว
อันนี้สำคัญมากจริง ๆ ค่ะ
คือช็อกโกแลตเนี่ยอันตรายมากๆนะครับสำหรับสัตว์เลี้ยง
ใช่ค่ะ เพราะในโกโก้มีสารตัวหนึ่งชื่อตีโอโบรมีนค่ะ สารตัวนี้คนเราน่ะย่อยสลายและขับออกได้ค่อนข้างเร็ว แต่สำหรับสุนัข แมว หรือสัตว์เลี้ยงอื่นๆ เนี่ย ร่างกายเขากำจัดได้ช้ากว่ามากๆ
อ๋อครับ
พอมันสะสมในร่างกายนานๆ ก็เลยเป็นพิษค่ะ อาจจะทำให้หัวใจเต้นผิดปกติ หรือมีอาการทางระบบประสาทได้เลย ยิ่งถ้าเป็นดาร์กช็อกโกแลตที่มีความเข้มข้นของโกโก้สูง สารตัวนี้ก็จะยิ่งเยอะก็ยิ่งอันตรายค่ะ
เพราะฉะนั้นต้องเก็บให้พ้นมือ เอ้ย พ้นอุ้งเท้าเขาเลยนะครับ
ถูกต้องที่สุดค่ะสำคัญมาก
เอาล่ะครับ จากเรื่องที่ต้องระวังมาถึงเรื่องสุดท้ายที่น่าทึ่งไม่แพ้กัน คือเรื่องของคุกกี้ช็อกโกแลตชิพ
ๆ ของโปรดเลยค่ะเนี่ย
ใครจะไปคิดครับว่าขนมยอดฮิตขนาดนี้ มันเกิดจากอุบัติเหตุหรือความบังเอิญล้วนๆเลย
เล่าเลยค่ะ อยากฟัง
เรื่องมันเกิดในช่วงปี หนึ่งเก้าสามศูนย์ ครับ มีคนชื่อคุณรูธเวกฟิลด์เป็นเจ้าของโรงแรมเล็กๆ ชื่อ Toll House Inn เขากำลังจะทำคุกกี้สูตรประจำแต่ว่าช็อกโกแลตแบบที่ใช้ทำขนมมันหมดพอดี
อ้าว แล้วทำไงต่อคะ
เขาก็เลยแก้ปัญหาเฉพาะหน้าครับ ด้วยการเอาช็อกโกแลตแท่งแบบกึ่งหวาน semi-sweet ที่มีอยู่มาหั่นๆเป็นชิ้นเล็กๆ แล้วก็ใส่ลงไปในแป้งคุกกี้แทน
อ๋อ
โดยที่คุณรูธเคเขาคิดว่า เออ เดี๋ยวพอเอาไปอบเนี่ย ช็อกโกแลตมันก็คงจะละลายไปกับเนื้อคุกกี้เองแหละ
แต่ว่ามันไม่เป็นอย่างนั้นใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ปรากฏว่าพออบเสร็จ ช็อกโกแลตมันไม่ละลายหายไปหมด แต่มันยังคงรูปเป็นชิ้นเล็กๆ นุ่มๆ อยู่ในเนื้อคุกกี้
กลายเป็นชิปแบบที่เราเห็นกันทุกวันนี้
ถูกต้องครับ แล้วพอลองชิมดู ปรากฏว่ามันอร่อยมาก อร่อยแบบไม่น่าเชื่อ
โห สุดยอดเลยค่ะ เป็นความบังเอิญที่อร่อยมากจริง
ใช่เลยครับ จนสุดท้ายก็กลายเป็นสูตรคุกกี้ Toll House ที่โด่งดังไปทั่วโลกเลย นับว่าเป็นอุบัติเหตุที่น่ายินดีที่สุดครั้งหนึ่งในวงการของหวานเลยก็ว่าได้ครับ
ๆ ไม่น่าเชื่อเลยนะคะ จากความผิดพลาดเล็ก ๆ น้อยๆ กลายมาเป็นตำนานได้
ครับผม ก็นี่แหละครับเรื่องราวบางส่วนที่น่าสนใจมากๆ เบื้องหลังช็อกโกแลตที่เราคุ้นเคยกันดี
ค่ะ ตั้งแต่เครื่องดื่มรสเผ็ดร้อนในสมัยโบราณ การเป็นเงินตรา ข้อถกเถียงเรื่องไวท์ช็อกโกแลต
คำเตือนเรื่องความปลอดภัยของสัตว์เลี้ยง แล้วก็กำเนิดคุกกี้ช็อกชิปจากความบังเอิญ
คราวหน้าถ้าได้มีโอกาสลิ้มรสช็อกโกแลตไม่ว่าจะเป็นแบบไหน ลองนึกถึงประวัติศาสตร์เรื่องราวต่างๆ ที่เราคุยกันวันนี้ดูนะคะ มันอาจจะทำให้เรารู้สึกเอ่อชื่นชมในรสชาติ หรือว่ามองความอร่อยนั้นในมุมที่ลึกซึ้งขึ้นก็ได้ค่ะ ลองถามตัวเองดูนะคะว่า การได้รู้เรื่องราวเหล่านี้ มันเปลี่ยนประสบการณ์การกินช็อกโกแลตของเราไปบ้างไหม
เป็นคำถามที่น่าคิดทิ้งท้ายไว้เลยครับสำหรับวันนี้เวลาหมดพอดีขอบคุณมากนะครับ ที่มาร่วมเจาะลึกเรื่องราวกับเรา
ยินดีค่ะ ขอบคุณเช่นกันค่ะ
แล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ